สวัสดีค่ะ ท่านอาจารย์และเพื่อนๆที่ชมคลิปนะคะ ดิฉันนางสาวมาริรัตน์ขันเจริญนะคะ รหัสนักศึกษา 627199119 นะคะ ห้อง 62/1 นะคะ วันนี้จะมาสาธิตการทำยาหม่องน้ำกลิ่นตะไคร้นะคะ เราจะมาดูที่วัสดุอุปกรณ์เลยนะคะ อย่างแรกนะคะ อันนี้คือพิมเสนนะคะ หน้าตาของพิมเสนเขาจะคล้ายเกลือนะคะ หน้าตาแบบนี้ กล้องซูมค่ะ กล้องเข้ามาใกล้ๆค่ะ ให้เห็นพิมเสน อันนี้คือพิมเสนนะคะ หน้าตาเขาจะคล้ายๆเกลือ ส่วนผสมที่2นะคะ คือ การบูรนะการบูรจะหน้าตาคล้ายๆน้ำตาลนะคะ เวลาไปสอนให้นักศึกษาหรือนักเรียนที่โรงเรียนระยะสั้นนะคะเด็กก็จะชอบบอกว่าอันนี้คือน้ำตาลนะคะ ลักษณะเขาจะเหมือนน้ำตาลเป็นเกล็ดเล็กๆนะคะ ส่วนผสมที่3นะคะ คือเมนทอลนะคะ เมนทอลจะมีลักษณะคล้ายน้ำแข็งเป็นเกล็ดนะคะ จะมีทั้งแบบของจีนและของ ต่างประเทศนะคะ ของอังกฤษนะคะ แต่ว่าของจีนจะเป็น ราคาถูกกว่าและมีเกล็ดที่หยาบกว่านะคะ อย่างที่เลือกใช้คือเมนทอลของจีนนะคะ ส่วนผสมที่4คือน้ำมันยูคาลิปตัสค่ะ และส่วนผสมที่5นะคะ คือน้ำมันระกำและ6นะคะ น้ำยาหม่องน้ำของเราจะมีกลิ่นหอมได้ก็คือใส่น้ำมันหอมระเหยกลิ่นตะไคร้นะคะ ทีนี้ขั้นตอนการทำค่ะ หนึ่งเลยนะคะ ตักพิมเสน1ส่วน 1ส่วนในที่นี้คือช้อนตวงต้องเป็นช้อนเดียวกันทั้งหมดนะคะ ในการตวงส่วนผสม พิมเสน1ส่วนสมมติตักพิมเสน1ช้อนนะคะ การบูรก็ต้อง1ช้อน แต่เมนทอนจะเยอะกว่า คือเมนทอนก็จะใส่2ส่วนนะคะ ใช้เครื่องตวงอันเดียวกันคือถ้าใช้ช้อนนี้ตักก็ต้องใช้ตักทั้ง3อย่างเลยนะคะ เพื่อให้ ปริมาณเขาเท่ากันนะคะ ไม่ผิดเพี้ยน นะ พิมเสน1ส่วน การบูร1ส่วน แต่เมนทอนเราใช้2ส่วนนะคะ เมนทอนจะเป็นตัวที่จะทำให้พิมเสนและการบูรละลายนะคะ เมนทอนเราจะใส่2ส่วนเพื่อให้การละลายดีขึ้นนะคะ เราต้องใส่2ส่วน จากนั้นนะคะ สามารถคนได้เลย ขั้นตอนการคนนะคะ นะ ขอเก็บช้อนก่อน กล้องมาใกล้ๆค่ะ จะคนให้ ผู้ชมเห็น ขั้นตอนนะคะ คนไปในทางเดียวกัน จะเห็นได้ว่าส่วนผสมจะเริ่ม มีน้ำใสนะคะ แล้วก็ละลาย จะเริ่มเปียกชื้น มีน้ำใสนะคะ แล้วละลาย เริ่มชื้นละ พอเมนทอนเขาจะเริ่มทำงานคือ เริ่มทำละลาย การบูรและพิมเสนนะคะ จะเปลี่ยนคนๆ น้องโบมาคนให้ครูหน่อยค่ะ กดมาเรื่อยๆ พอดคลิปไว้
อะไรพอคิด
คน กดพอดไว้
คืออะไรอันนี้
ใครโบคนไหมกดพอดกดตรงนั้นแหละกดที่มันเป็นรูปอะค่ะเมื่อส่วนผสมละลายนะคะเขาจะละลายเป็นน้ำใสแบบนี้นะคะ ก็เข้ามาใกล้ๆค่ะ ละลายเป็นน้ำใสแบบนี้นะคะเมื่อเป็นน้ำใสแบบนี้แล้วนะคะเราก็จะใส่ส่วนผสมต่อไปเลยก็คือน้ำมันยูคาลิปตัสนะคะน้ำมันยูคาลิปตัสนะคะ ปึ๊บ กี่หยดนะ น้ำมันยูคาลิปตัสนะคะ 1-2 หยดนะคะ น้ำมันละกำค่ะ น้ำมันละกำ 1-2 หยดเช่นกันนะคะ และสุดท้ายนะคะน้ำมันหอมระเหยกลิ่นตะไคร้ค่ะ เมื่อเราใส่ส่วนผสมจนครบแล้วนะคะเขาจะเป็นสีใสๆนะคะเราจะทำยังไงให้รู้ว่าเขาคือน้ำยาหม่องน้ำกลิ่นตะไคร้เราก็จะใส่หัวยาหม่องน้ำนะคะซึ่งเราจะใส่ผสมเอาไว้แล้วเป็นสีเขียว ใส่ผสมลงไปเขาก็จะกลายเป็นยาหม่องน้ำสีเขียวใสๆให้เรานะคะ ค่ะเราก็จะได้ยาหม่องน้ำกลิ่นตะไคร้สีเขียวใสน่ารักนะคะเอาไว้สำหรับใช้ทาเมื่อเราเกิดอาการคันแมลงสัตว์กัดต่อยนะคะก็สามารถทาได้หรือวิงเวียนก็สามารถเอามาดมได้นะคะ อันนี้คือการขั้นตอนการทำเห็นหน้าคุณอันนี้คือขั้นตอนการทำนะคะยาหม่องน้ำกลิ่นตะไคร้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะประโยชน์ที่ท่านผู้ชมคลิปทุกคนจะได้รับจากการชมคลิปการทำยาหม่องน้ำกลิ่นตะไคร้ในวันนี้คือสามารถนำไปต่อยอดได้นะคะนำไปต่อยอดได้นำไปเป็นอาชีพเสริมได้สำหรับ เพื่อนๆที่มีอาชีพหลักอยู่แล้วหรือท่านผู้ชมคลิปที่มีคลิปหลักมีอาชีพหลักอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถนะคะนำไปต่อยอดเป็นอาชีพเสริมได้นะคะแล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะเราก็จะรู้ได้ว่าสารที่เราประกอบพวกนี้เนี่ยมันทำยาหม่องน้ำเนี่ย แค่อัตราส่วนที่เราใช้เนี่ยสามารถทำยาหม่องน้ำได้หลายขวดเลยนะคะแล้วก็ไปต่อยอดเป็นอาชีพได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบพระคุณที่รับชมนะคะแล้วก็ดูวิธีการทำนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อนะคะต่อผู้ที่ชมคลิปทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ